สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายน อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี้แบ่งเป็น2ช่วงค่ะ คนที่คลุมเครือและคนรักเก่า มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรืออาจจะยังไม่เกิด ก็ฟังไว้เป็นแค่แบบแนวทางค่ะ อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ช่วงนี้เหมือนอันนี้เปิดให้สำหรับคนที่คลุมเครือก่อนนะ เหมือนชาวราศีพิจิก ตามแฟนอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เหมือนแบบตามง้อหรือ พูดคุยอยู่ฝ่ายเดียวดูเหมือนคนรักไม่ค่อยสนใจเลยอ่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ เหมือน มีบุคคลที่3หรือเปล่า ไพ่เด่นชัดนะ ชาวราศีพฤจิกค่ะ โทษที มันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ไพ่ The Devil ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอะ มันเหมือนเป็นการที่แบบว่ามันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มันเลยเหมือนเป็นการที่แบบว่า ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะ ด้วยความที่ไพ่ The Tower คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับรู้ในสิ่งที่เขามีบุคคลที่3อะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ คุณไม่ค่อยโอเคอะ สี่เหรียญช่วงนี้คุณจะหึงหวงมาก เพราะว่ารู้สึกว่าแฟนอะ เหมือนมีเกณฑ์เริ่มต้นอะมีเกณฑ์เริ่มต้นไปคบใครบุคคลที่3ทำอะไรลับหลังนะ แล้วตัวคุณก็อยากจะเอาชนะแฟนด้วย เนี่ยไพ่เด่นนะ ชาวราศีพิจิก รู้สึกว่า ไม่แฟนหรือตัวคุณนะ มีบุคคลอื่น ไพ่เด่นค่ะ เก้าเหรียญเก้าเหรียญในที่นี้ก็มันเหมือนเป็นการที่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันก็ยังไปกันได้ต่อแหละ ก็ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ เพราะมีไพ่ The Devil ตัดกันไม่ขาด มันเหมือนเป็นการที่ทั้งรัก ทั้งยังแบบว่า ยังอยากจะพูดคุย10ถ้วยค่ะ ยังเป็นครอบครัวให้กันได้อยู่ Hermit อาจจะมีบ้างที่เงียบกันไป นิ่งกันไป เพราะว่า อาจจะทะเลาะกันเนาะ เพราะมีไพ่ The Tower แต่เขาก็ยังคิดว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ยังคิดว่าคุณเป็นคนสมบูรณ์แบบอยู่ แต่ก็เลยเหมือนเป็นการที่ช่วงนี้อาจจะหึงหวงกันมากทีเดียว นะคะ อยากเอาชนะ อยากจะเอาชนะอีกบุคคลที่สาม ที่อยู่เนี่ย เพราะว่าต้องการที่จะเอาชนะบุคคลที่สามซะมากกว่านะเนี่ย อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ ราศีกัน ราศีมังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิคนรักราศีพิจิกเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงคะขอไพ่ค่ะ โอ้ย เขาคิดว่าชาวราศีพิจิกทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่า ห้าดาบทะเลาะกันเรื่องที่แบบว่าทำตัวลับๆล่อๆนี่แหละ ปัญหามันเพิ่งเกิดอ่ะ มันเหมือนเป็นการที่เขาก็เหมือนแบบ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้จะเอายังไง มันจะเป็นหมู่หรือจ่า มันเหมือนเป็นการที่แบบเหมือน เขาอยากจะเคลียร์กับชาวราศีพิจิกอ่ะ ตอนนี้เขารู้สึกเขาก็พักใจอยู่เหมือนกันนะ เขาเหนื่อย เขาพักใจอ่ะ ด้วยความที่แบบ ชาวราศีพิจิก แข็งมาก แข็งใสอ่ะ เหมือนเป็นการที่เขาจะตัดสินใจอยากจะทำอะไรให้ถูกต้องนะ มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่บอกนะคะ มันเหมือนเป็นไพ่เดอะสตาร์ เขาก็หวังไว้ สิ่งที่เขาหวังไว้อ่ะ ก็ได้ดั่งที่เขาหวังจริงๆ ก็คือเหมือนชาวราศีพิจิกก็ยังไม่ปล่อยคนคนนี้ไปหรอก ไพ่บอกค่ะ หนึ่งกาถา มันเหมือนเป็นการที่แบบ หนึ่งกาถาก็เหมือนเป็นการที่เขายังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ เขาก็เหมือนเป็นการที่อยากจะพูดคุยกับคุณว่าคุณ จะอยู่หรือจะไป จะมีการเคลียร์ จะมีการตัดสินใจนะคะ เคลียร์กันว่าจะเลิกหรือว่าจะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งไหม แต่ไพ่บอก2ถ้วยค่ะ คุณยังไปกันได้ต่อค่ะ Temperance เริ่มต้นใหม่กันอีกรอบหนึ่ง คุณยังไม่ได้หนีกันไปไหน อาจจะมีบ้างนิ่งเงียบ หรืออาจจะไม่ได้พูดคุยกันบ้างนะคะ แต่ไพ่บอกนะ มันอาจจะเป็นแค่ชั่วแวบหนึ่ง คือแบบเหมือน ช่วงขณะหนึ่งที่แบบอาจจะเงียบกันไป นะ มันมีไพ่ของการ ไพ่ของ ราศีตุลของความถูกต้อง จะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนนิดนึงเนาะ ชาวราศีพิจิก เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยแหละ เขาอาจหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเนี่ยแหละว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ มาดูซิ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะของชาวราศีพิจิก มีนิ่งกันบ้างเนาะ ก็ต้องคุยกันนะคะ ปัญหามันก็มีเนาะแต่เหมือนเขาคิดไว้แล้วล่ะว่าเขาจะเคลียร์ปัญหาตรงนี้เรื่อยๆเขาได้มีการวางแผนแล้วนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคุณ สี่ดาบบางครั้ง มันอาจจะเป็นการที่ชาวราศีพิจิกไม่ทำอะไรเลยนิ่งเงียบช่วงนี้อาจจะหึงหวงมากกันทีเดียวนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ มันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละเมื่อถึงเวลาแต่ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยมันอาจจะแบบว่า The Tower อาจจะมีทะเลาะกันในเรื่องหึงหวงอะไรประมาณนี้10ดาบ มันจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบโอ๊ยเจ็บมากเลย ชาวราศีพิจิกเจ็บมากเลยแต่ด้วยความที่แบบเหมือนเขาแบบอาจจะแข็งใส่คุณแล้วนะ2ดาบค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความลังเลว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้จะจบดีไหมหรือจะยังไง หรือจะไปต่อดีอะไรประมาณนี้ค่ะไพ่บอกช่วงนี้คุณเลยไปเน้นในเรื่องการทำงานไม่อยากจะสนใจละอีโก้มาละ จริงๆคุณก็ไม่ให้ความชัดเจนอะไรเขาอะจากไพ่นะ ชาวราศีพิจิกก็ไม่ให้ความชัดเจนอะไรเพราะยังแบบเหมือน ยังสับสนกับตัวเองว่าจะเลือกไปข้างหน้าหรือจะถอยหลัง ก็คืออาจจะอยู่ที่เดิมอะ ไม่ถอยหลังสิอาจจะอยู่ที่เดิมหรืออาจจะเดินไปข้างหน้าดีก็คือใจแบบว่าสองกระทะสองดาบค่ะยังลังเลกับความสัมพันธ์ตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดีจะจบหรือจะไปต่อประมาณนี้ ไพ่บอกว่าจะไปต่อได้ไหม ไปต่อค่ะ Wheel of Fortune มันเหมือนเป็นการที่แบบว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะมีการตัดสินใจแต่คุณยังประคับประคองกันไปได้แหละนะดูจากไพ่แล้วนะมันไม่ถึงกับเลิกลาแบบ เลิกกันแบบถาวรอ่ะมันเหมือนแค่ห่างกันสักพักหนึ่งเหมือนเอ้ยคุณไปอยู่ในพื้นที่ของคุณก่อนไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเองค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ ขอโทษทีค่ะ ขอไพ่แนะนำ คนรัก ที่คลุมเครือหน่อย ตอนนี้อาจจะเป็นการที่ใครสักคนหนึ่งต้องพักใจไปก่อนนะคะ แน่นิ่งแล้วไม่อยากจะทำอะไรละความรักความสัมพันธ์เนี้ยคนรักคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณแหละต้องการความซื่อสัตย์ค่ะอยากได้ความซื่อสัตย์อะไม่ได้หรอทำไมอะให้ไม่ได้หรอชาวราศีพิจิก อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะฟังไว้เป็นไกด์ไลน์หรือไพ่อาจจะสลับกันได้นะ ถ้านี่พูดอะไรผิดไปบ้างก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะเดี๋ยวมาดูคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกกันดีกว่าค่ะ สองเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังประคับประคองไปได้ จะมีการวนเวียนกลับมานะคะ จะมีการวนเวียนกลับมาของคนรักเก่านี่แหละ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่ขอพรน่าจะเป็นเขานะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนแบบอยากให้คุณวนกลับมาหา แต่ด้วยความที่แบบว่า คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่ คุณยังแบบ ยังไม่อยากพูดคุย เหมือนคนที่แบบว่าปิดกั้นเลยทั้ง9ดาบทั้ง9คาถานะคะ ปัญหามันก็มีอ่ะแต่เหมือนชาวราศีพิจิกหันหลังให้มากกว่า ไม่สนใจมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยชาวราศีพิจิกทำตัวหลั่นล้าทำตัวโสดอ่ะแล้วก็เหมือนเป็นการที่แบบ เหมือนแบบอยากพักใจแต่ไพ่ Judgment ค่ะ สิ่งเก่าๆกลับมาชัดเจนนะกลับมาวนเวียนอีกนะคะ ก็คุณก็ต้องแบบปรับและพูดคุยค่ะสิ่งที่หวังไว้ก็จะได้ดั่งที่หวังค่ะ ชาวราศีพิจิกอาจจะมีความสับสนเหมือนกันว่าจะเอายังไงไพ่ The Devil ค่ะความรักความสัมพันธ์นี้มันก็ยังมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันยังไม่ชัดเจนนะ แต่เขาอ่ะมีเกณฑ์ที่จะมาพูดคุยกับชาวราศีพิจิกแหละ อาจจะเป็นคนที่มีดูดีอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ หรือว่าหน้าตาดีนะคะ ในที่นี้ก็เหมือนเป็นการที่แบบเหมือนแบบว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะเพราะว่าราศีมังกรเอ้ยไม่ใช่ค่ะโทษที เหมือนเขาตัดคุณไม่ได้จากไพ่เห็นไหมเขายังแบบเหมือนคนที่ยังตัดกันไม่ได้เหมือนคนที่แบบบังคับให้มาแบบ คุยกัน เหมือนคนที่แบบยังตัดกันไม่ได้ค่ะไพ่เด่น คนรักเก่าคุณกลับมาแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนรักเก่าของคุณคนไหนนะคุณก็ลองไปดูนะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ กุม ธนูค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคุณอาจจะสับสนนิดนึงนะแต่คุณก็ป้องกันทีเดียวอะ แต่ไพ่เด่นชัดอยู่2เหรียญแล้วก็ The Devil แล้วก็ไพ่ Judgment คนที่กลับมา เขาคิดยังไงคะ ถึงอยากกลับมาขอไพ่ค่ะ6ถ้วยเด่นมากชาวราศีพิจิก คนรักเก่ามาเด่นมาก The Devil ค่ะเขารู้สึกเขาตัดคุณไม่ได้เขาโหยหาคุณอะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่โอเคสำหรับเขาแล้วเป็นคนที่แบบเข้าใจเขาได้ทุกๆอย่างแล้ว แต่ไพ่บอก3ดาบค่ะแต่ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีบุคคลอื่นนะคะไพ่ The Devil ไพ่3ดาบมันมีบุคคลที่3การกลับมาครั้งนี้เขาอาจจะมาขอในแบบแนวที่แบบขอเป็นเพื่อนไปก่อนไพ่เด่นจัง Judgment กลับมา เขาจะขอเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเลยเหมือนเป็นการที่แบบ ขึ้นมา เหมือนแบบอยากให้คุณกลับมา แต่ก็ต้องอีกเรื่องนึงนะ ว่าชาวราศีพิจิกจะกลับไหม ชาวราศีพิจิกจะกลับไหมคะ ชาวราศีพิจิกแข็งมากเลย ชาวราศีพิจิกค่ะจากไพ่นะชาวราศีพิจิกก็ยังดูแบบเหมือนแข็งๆอยู่ค่ะยังแบบ ไม่อะไรให้ความชัดเจนไม่ได้พูดคุยได้แต่จะไม่มีความชัดเจนให้นะคะเหมือนชาวราศีพิจิกแบบเหมือนป้องกันมากทีเดียวเพราะว่าชาวราศีพิจิกรู้สึกว่าสองดาบอะเหมือนยังไม่มีความชัดเจนให้ ก็คือแบบยังมีความลังเลแหละ แต่เขาพยายามมากนะชาวราศีพิจิกคนรักเก่าอะพยายามมากพยายามที่จะสื่อสาร พยายามจะมาหาคนรักก็คือพูดง่ายพยายามที่จะมาหาชาวราศี พิจิก The Moon เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปไม่อยากจะให้คุณแบบไปไหน นะคะการกลับมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เขาอยากกลับมาหาคุณแหละ อยากมีชัยแต่คุณให้สถานะแค่พี่น้องหรือแค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ราศีมังกรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนรักเก่าด้วยค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะมันเหมือนเป็นการที่ชาวราศีพิจิกเดินหน้า แต่เหมือนเป็นการที่แบบเหมือน ไพ่บอกอะ เขายังมีความแบบ คิดถึงคุณยังรักคุณยังแบบ เหมือนคนที่ยังโหยหาคุณอะประมาณนี้ค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนี้ด้วยนี่อาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะขอบคุณค่ะ